อ่ะนะครับ เอ่อคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่น้องกะ ผมกะซิมานะครับ เอ่อ มาว่าพื้นนะครับ <laughs> เกี่ยวกับมาปัญหานะครับ เอ่อ โซ่นะครับ โซ่ เลื่อยยนต์นะครับ ที่สาเหตุมันหย่อนยานนะครับ นะ มันหย่อนเพราะสาเหตุอะไรนะครับ มื้อนี้ก็ ไอ้หนุ่มสารพัดนะครับ ก็ จะมาเว้าให้ฟังนะครับ เพื่อว่ามี เอ่อพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอ่อสงสัยนะครับ อยากรู้นะครับว่า เอ่อสาเหตุมันเกิด อ่าย้อนหยังนะครับ เอ่อจริงๆมันก็มีอยู่สามหม่องนะครับ นะครับ แต่ว่า ปัญหาที่ใหญ่ๆก็คือนะครับ อ่ามันจะอยู่ที่ บาร์กับโซ่นะครับ สองอย่างนะครับ ส่วนที่สามก็จะเกี่ยวกับสเตอร์นะ นะครับ ก็มื้อนี้ก็ เอ่อจะมาเว้านะครับ มาพูดให้ฟังนะครับ ครับ ปัญหานะครับว่า มาเอ่อ ไขข้อข้องใจนะครับ ว่ามันหย่อนเพราะสาเหตุอะไรนะครับ อันนี้ตามที่ผม เอ่อวินิจฉัยนะครับ <laughs> ผมวินิจฉัยนะครับ อ่ามันก็มีอยู่นะครับสองอย่าง นะครับหนึ่งก็เกิดจากบาร์ บาร์ นะครับสองเกิดจากโซ่นะครับ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ อ่าคือตัวนี้นะครับ คือว่าเวลาเราใส่ไปดนๆนะครับ มันก็จะสึกหรอนะ นะครับ มันก็จะ เอ่อ สึกหรอนะครับ ครับ พอบาร์มันสึกหรอนะครับ ก็นี่ฮะ บางทีก็เกิดจากน้ำมันหล่อโซ่ไม่ออกนะครับ พี่น้องนะครับ มันก็เฮ็ดให้เอ่อ บาร์เนี่ยมันเหี่ยนนะครับนะ นะครับพอมันสึกหรอมันเหี่ยนนะ มันก็จะเฮ็ดให้โซ่ยานนะครับ นะครับ ก็ให้เบิ่งนะครับ นี่ ครับ ก็ฮู้แล้วเนาะนะครับ สาเหตุที่หนึ่งก็เกิดจากบาร์นะครับ คือบาร์มันมันสึกหรอนะฮะ เพราะว่า เอ่อมันเสียดสีกับโซ่นะครับ โดยเฉพาะจังหวะที่ว่าน้ำมันหล่อโซ่ ออกไม่ดีหรือออกไม่ออกเนี่ยนะฮะ ครับ มันจะทำให้บาร์เนี่ยสึกหรอเร็วนะครับ ถ้าบาร์ยี่ห้อไม่ดีเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ยี่ห้อไม่ว่า ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับเกิดจากโซ่นะครับ คือว่าเวลาเราใส่ไปโดนๆนะครับพี่น้องนะฮะ เอ่อท้องของโซ่นะครับมันก็เสียดสีกับบาร์เนาะนะครับ มันก็เฮ็ดให้อ่า โซ่นี่นะมันเหียนเนาะมันเหียนหรือว่ามันสึกหรอ คือมันพูดง่ายมันหมดหมดเรื่อยๆนะนะครับ นี่ฮะ ครับ ครับเฮ็ดให้อ่าโซ่นี่หย่อนนะครับ กะ นี่นะครับ มันเหียนเห็นบ่ครับหม้องนี้มัน คือมันถูทุกวันนะครับมันเสียดสีกันนะครับ ครับ มันก็เฮ็ดให้อ่า โซ่นี่หย่อนนะครับ แบบนี้ครับ เนาะนะครับ นี่แหละปัญหาก็สองอย่างนะครับเกิดจากบาร์ กับโซ่นี่แหละคือมันเฮี้ยนนะว่าง่ายนะครับ ครับ เอ่อก็ตามที่ผมใส่มานะครับโซ่นี่ จะตัดแค่หนึ่งครั้งนะครับ คือคือมันมันหย่อนแล้วก็ตัด หนึ่งครั้งนะครับ จนกว่าโซ่จะหมดนะครับ เอ่อจุดที่สามก็เกิดจากสเตอร์นะครับพี่น้องโอ้สเตอร์ไปว่า <laughs> เกิดจากสเตอร์นะครับ บ่ว่าบ่ว่าสิเป็นสเตอร์เฟืองหรือแหวนก็แล้วแต่นะครับ เอ่อตัวนี้ก็เฮี้ยนคือกันครับ เวลามันถูกับ เอ่อตีนของโซ่นะมันก็จะ คือคือภาษาอีสานมันเฮี้ยนนะว่าง่ายนะครับ แต่ปัญหาใหญ่ๆ ก็เกี่ยวกับบาร์กับบาร์กับโซ่นี่แหละนะครับปัญหาใหญ่นะครับ เออนะครับ ครับก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ แต่แต่ว่าโซ่ เอ่อสตีลเนี่ยมันจะ หย่อนเร็วกว่านะครับเท่าที่ผมใช้มานะเพราะว่ามัน มันอ่อนนะสำหรับผมเพราะว่ามันอ่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้อ เอ่อโอเรกอนนี่จะคือว่าโอเคอยู่นะครับเฮิงเฮิงเติบกว่ามันจะหย่อนนะครับอันนี้นี่ผมไม่ได้โฆษณาครับ ผมไม่ได้โฆษณานะครับ แต่ผมเป็นคนแบบชอบพูดนะพูดให้ฟังนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้โจมตีว่ายี่ห้อดีไม่ดีนะฮะ ครับก็โอเคครับเดี๋ยวทวนนะครับ เกิดหนึ่งก็เกิดจากโซ่นะครับสองเกิดจากบาร์นะครับ ครับสองอย่างนี้แหละครับที่ทำให้ โซ่เราเนี่ยมันหย่อนนะครับ อ่ะครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะนะครับก็หวังว่านะครับ ก็น่าจะมีสาระ นะครับ ก็สำหรับคนที่ว่า เอ่อยังข้องใจนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ